ตอนนี้เขยลาวกับสาวลาวใต้ครับขับรถไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับไปเที่ยววัดชัย วนารามครับอุทยานประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ตรงด้านหน้าที่เห็นพระเจดีย์นั่นคือวงเวียนวัดสามปื้มนะครับ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่วัดชัยวนารามครับนะ วันนี้เป็นวันหยุดครับก็เลยมาเที่ยวกัน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบริเวณสถานที่อุทยาน แห่งชาติหรือวัดชัยวนารามครับตรงนี้บริเวณ ตรงนี้คือร้านบัวชมพู่นะครับ มีชุดให้เช่าชุดไทยมากมายเลยครับทั้งเด็กผู้หญิงและผู้ชายนะครับ ตามราคานี่ครับ200 บาททั่วไปครับแต่งหน้า300เด็ก100นะครับ ถ้าเช่าชุดที่นี่รถจอดฟรีครับผมนะอยู่ด้านหน้าวัดชัยวนารามนะครับเขยลาวก็เลยเลือกร้านนี้ครับร้านบัว ชมพู่ครับนี่ครับหลานๆก็นี่น้องภูผาครับ เขาก็เลือกชุดแต่งนะครับเป็นหลานนะครับ หลานเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็แต่งตัวหล่อๆ เตรียมไปเดินใน วัดชัยวนารามนี่ก็สาวลาวครับนะฮะ รอชุดอยู่ครับ รอชุดอยู่ว่าจะเลือกชุดไหนดีเนาะ ดีใจครับได้แต่งชุดไทยครับครั้งแรกในชีวิตของเขาเลยนะครับ ที่พามา ส่วนเขยลาวก็แต่งชุดอยู่ครับก็เลยถ่าย บรรยากาศครับแต่งเสร็จแล้วนะฮะก็เลยยังไม่มี ให้ FC ดูแต่ว่านี่ก็ดูตามภาพครับที่เขยลาวแต่งเสร็จแล้วนะครับ สาวลาวก็นะฮะแต่งตัวทรงเครื่องเสร็จแล้วก็ทีมงานร้านบัว ชมพู่ก็ จะพาไปแต่งหน้ากับทำผมนิดหน่อยนะฮะ เห็นไหมครับช่างมันเป็นมืออาชีพมากเลยครับ วันนี้เป็นวันพุธครับ คนใช้บริการไม่เยอะเท่าไหร่ทางร้านบอกถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ หรือวันนักขัตฤกษ์ครับแน่นมากครับแนะนำ FC ทุกท่าน ลองมาที่ร้านบัว ชมพู่ตรงหน้าวัดชัยวนารามนะครับ รถจอดฟรีครับห้องแอร์เย็นๆครับ แบบนี้ก็คือ300 บาทนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเขยลาวครับวันนี้เขยลาวช่วงเขยลาวพาเที่ยวนะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดชัย ที่จังหวัดอยุธยานะครับมานี่ก็สายฝน ครับเพิ่งจะพักงานครับก็เลยพามาเที่ยวนางอยากมามากเลยเสียดายปีนี้แม่เท่าไม่ได้มาด้วยครับ จริงๆก็อยากจะพามาเที่ยวที่นี่ด้วยนี่ก็เป็นวันพักผ่อนของพวกเรานะครับวันนี้เขยลาวและสาวลาวก็จะ พาชมบรรยากาศ อุทยานหรือวัดชัยนะครับวัดชัยจังหวัดอยุธยานะครับวัดชัยวนารามนะครับ เป็นวัฒนธรรมเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับแล้วก็จะพาชมบรรยากาศครับวันนี้เป็นวันพุธครับนะฮะ นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะชมบรรยากาศกันด้วยนะครับตอนนี้คือเวลาประมาณบ่าย 4 โมงนะครับแล้วก็ ติดตามชมรับฟังกันด้วยนะครับไปก่อนแล้ว ที่นี่คือสถานที่ตั้ง วัด ชัยวนารามนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็จะมีความที่แบบเก่าแก่มากครับเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเนาะ คนไทยบางคนก็รู้แล้วส่วนพี่น้องคนลาวอาจจะยังไม่รู้นะครับ ตรงนี้ก็ผุพังตามกาลเวลานะครับ เสื่อมโทรมตาม เวลาของมันแล้วก็ประวัติศาสตร์มันยาวไกลครับ สมัย ที่อยุธยารบกับ พม่าสมัยโบราณกาลนะฮะอันนี้ก็เราก็พามาชม วัฒนธรรมไทยแล้วก็วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของคนไทยสมัยโบราณนะฮะก็ดูนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นยุโรป เอเชียนะครับจีนญี่ปุ่นเยอะ อันนี้หลานชายครับน้องภูผา
เฮ้ยพ่อ
อากาศ ไม่ร้อนมากครับช่วงบ่ายๆ
ลายมือดิหน้าเนี่ยเข้าไปบ้านไม่สวยขาว
ดูครับพาเพื่อนๆ FC ดูไปด้วยกันนะฮะดูบรรยากาศ กรมศิลปากรก็เป็นผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้ครับก็จะมี เห็นไหมครับมีข้อห้ามข้ออะไรเยอะแยะไปหมดแล้วก็ <coughs> จะมีนักท่องเที่ยว ทั้งเทศทั้งไทยนะครับ พระอาทิตย์ทรงกลดนะครับสวยไหมครับ เยอะมากเลย พาเพื่อน FC ก็ดูบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ ฝนหันหน้าหน่อยฝนหันหน้าหน่อย เห็นไหมฮะ ความสวยของ วัฒนธรรมไทย กับลาวนี่ก็ไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า เราก็มีความคล้ายคลึงอันนี้ก็ด้านในก็จะเป็นแบบ ชาวต่างชาตินะ ที่แต่งชุดแบบนี้เยอะมากครับคนไทยมีไม่เท่าไหร่หรอก
โอ้มาตกของกันแน่อีกแล้ว
นะครับ ช่วงเย็นๆเย็นๆนะครับดู พระปางยอดต่างๆนี่ก็ยังมีความ สมบูรณ์แบบอยู่นะครับ เฮ้ยทำไมร่มก็เป็นอย่างเงี้ย
ใช่ไหมไม่รู้เอามันเจียวจะกันนะโอเค พ่อหนูอยากถ่ายไปฟังนี้อ่ะพ่อมีถ่ายให้หนูหน่อย ถ่ายให้หน่อย
ที่จะสัมภาษณ์นะ เป็นไงครับวันนี้เรามาเที่ยว
ไม่บอกกูสักคำ
เป็นไงรู้สึกร้อน อยากมานานแล้วเสียดายแม่เท่าไม่ได้มาครับพอในปีนี้ เรามาธุระแล้วก็เลยแวะมากันที่นี่นะครับนะ
ป้ายไหนวันนี้เราได้ที่
บรรยากาศก็เย็นๆครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมากันเยอะแล้วครับผม คนขึ้นมาถ่ายรูปกันเยอะเก็บบรรยากาศกันเยอะครับ อยากชวน FC มาเที่ยวกันเยอะๆ อันนี้คือพระปางประธานนะครับ เป็นการบอกว่าคืออะไรนะครับ นี่ครับยังองค์ยังสมบูรณ์แบบถึง 80-90% เลยครับ แต่ว่าเขาไม่ให้ขึ้นนะครับทางบันไดให้ถ่ายรูปได้อะไรได้ครับ สาวลาวก็รอถ่ายรูปเนี่ยเขาห้ามขึ้นห้ามปีนป่ายโบราณสถานครับเพราะมันเป็นของเก่าแก่รับนับประมาณ100 200 300 ปีครับ สมัยอยุธยาเนาะบรรพบุรุษของคนไทย ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นเกาหลีครับเยอะเอเชียอาหรับมีหมดครับ ที่วันนี้เขยลาวมาเที่ยวแล้วก็ทำ YouTube ไปด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งฟิลิปปินส์อินโดนะครับ เห็นไหมฮะพาเพื่อน FC ดูบรรยากาศเยอะแยะไปหมดเลยนะสาวลาวก็หามุมถ่ายรูปหลานมั่งกับผมมั่งครับบรรยากาศดีๆครับนานๆจะได้มาเที่ยวกันสักทีครับอยากมาเที่ยวนานแล้วแต่จริงก็อยากจะพาแม่เฒ่ามาด้วยนะครับ
ร้อนแล้วร้อนแล้ว นี่นั่ง นั่งได้เหรอ แต่ไม่น่าจะนั่งได้นะอย่าไปนั่งเลยมันเสี่ยง
เสี่ยง
ไม่ใช่เสี่ยงอะไรหรอกกลางคืนไปนอนฝัน
ฝันอีกอันนี้ก็เป็นองค์พระประธานที่อยู่ในปางนะครับปางเจดีย์นะครับก็จะเศียรจะไม่มีแล้วครับสมัยนั้นก็สงครามเนาะรบกันอยู่นะครับมันก็ธรรมดาลอกทองออกไปมันก็จะมีพระพุทธรูปที่หล่อด้วยทองมันก็โดยการเผาเนาะอันนี้ก็บรรยากาศจะเหลือประมาณนี้ครับก็จะมีต่างชาติครับนะแต่งชุดนักรบเยอะแยะมากมายเลยครับบรรยากาศช่วงบ่าย 4 โมงกว่าๆนักท่องเที่ยวจีนก็มาถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่เยอะนะครับแล้วก็มีทั้งเกาหลีญี่ปุ่นตอนนี้เขยลาวก็ขยับลงมาข้างล่างครับพื้นที่วัดชัยกว้างมากครับผมแล้วก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆครับนี่ขนาดเป็นวันพุธนะครับแต่ปกติเขาบอกว่าวันเสาร์จะเยอะมากกว่านี้หนาแน่นชุดจะแน่นครับแนะนำมาเที่ยวช่วงกลางอาทิตย์จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับจะพา FC ชมบริเวณของวัดชัยวนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับดูนะครับประติมากรรมโบราณนะครับ ก็มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติครับ ก็เป็นรายได้หลักของประเทศไทยนะ การท่องเที่ยว ที่เที่ยวเยอะแยะครับ ในอุทยานนะครับ นี่เขยลาวก็มีเวลาอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็เลยแวะเข้ามาที่นี่นึงอะนะคนจีน ก็อยากแต่งชุดไทยเนาะ ก็มาเที่ยวบ้านเมืองของคนไทยก็อยากจะแต่งชุดไทยอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะมีทั้งอาหรับยุโรปอะสาวลาวเดินไปนู่นแล้วนะฮะ ไปตรงปางเจดีย์ตรงริมน้ำพระเจ้าพระยาครับ เจ้าพระยาด้านหน้านะ ตรงนั้นจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับผมหันหน้าหน่อยสาวลาวก็เดินทั่วเลยครับนะฮะขอสวยไว้ก่อน ถ่ายไม่หวัดไม่ไหวครับ หนูขอสวยไว้ก่อนเนี่ยฮะไปไงครับ เดินไหนก็นางงาม <laughs> ยิ่งเย็นนักท่องเที่ยวยิ่งเยอะนะครับนะตอนแรกไม่ค่อยมีตอนนี้เย็นๆโอ้โหนักเที่ยวเริ่มมาคือมันไม่ร้อน มีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ แม้แต่โซนยุโรปนะครับเนี่ยบรรยากาศช่วงเย็นๆครับ ประมาณบ่าย 5 โมงเย็นนะให้ FC ดูนะครับ วัฒนธรรมไทยเราเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมที่น่าหลงใหลครับ หลายๆชาติก็อยากจะเป็นคนสัญชาติไทยนะ เพราะวัฒนธรรมเราเนี่ยมันจะดูมีความสุขครับ ออบอ้อมอารีแล้วก็มองโลกในแง่ดีตลอด ที่วัดชัยวนารามนะครับ ห้ามถ่ายรูปด้วยโดรนนะครับ แล้วก็ห้ามขึ้นไปเหยียบบนโบราณสถานต่างๆนะครับ จะมีข้อห้ามชัดเจนนะครับ เพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะครับ ตอนเย็นๆก็นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะครับ มากมายเลยนะครับ ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศโบราณสถานนะครับ วัดชัยวนารามจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่ก็ช่วงย่ำเย็นแล้วครับ เขยลาวก็เตรียมตัวกลับจังหวัดชลบุรีที่บางแสนแล้วครับนะ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามและยังให้กำลังใจช่องเขยลาวไรเดอร์นะครับ อันนี้เป็นช่วงท้ายนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สบายดีเด้อ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ยังให้กำลังใจเขยลาวและสาวลาวใต้นะครับ ช่วงนี้ก็จะรีวิวต่างๆ ไปเที่ยวไหนบ้างอะไรบ้างก็จะมาลงให้ FC ชมนะครับ สวัสดีครับ